สวัสดีค่ะ ยุ้ยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการบริหารยืดสะโพกนะคะ เพื่อคลายอาการ ปวดหลังด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำดูกันเลยค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ เราจะนั่งอยู่ในท่านี้นะคะ ถ้าใครเอาเท้ามาชิดกันไม่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะค่ะเอาเท่าที่ทำได้ค่ะ ค่ะ ยืดตัวให้ตรงนะคะ วางแขนไปข้างหน้าค่ะ เขม่าท้องค่อยๆโน้มตัวลงนะคะ ก้มหัวลงค่ะ ค้างไว้นับ1 ถึง 5นะคะทำทั้งหมด10รอบนะคะ ยืดตัวให้ตรงนะคะ เอาแขนไปข้างหน้าค่ะ เขม่าท้องค่อยๆโน้มตัวลงค่ะ ค้างไว้นับ1 ถึง 5ค่ะ ทำทั้งหมด10รอบนะคะ ท่าที่2ค่ะ จับที่ปลายเท้านะคะ ยืดตัวให้ตรง เขม่าท้อง ค่อยๆโน้มตัวลงค่ะ แล้วก็ก้มหัวลงค่ะ ค้างไว้นับ1 ถึง 5ค่ะทำทั้งหมด10รอบนะคะ ยืดตัวให้ตรง เขม่าท้อง ค่อยๆโน้มตัวลงค่ะ ก้มหัวลงค้างไว้นับ1 ถึง 5นะคะทำ10รอบนะคะ ใหม่ๆก็จะรู้สึกว่าปวดช่วงนี้นะคะ แต่ก็เอาเท่าที่ตัวเองทำได้นะคะ ไม่ต้องฝืนนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นท่าบริหารคลายสะโพกเพื่อแก้อาการปวดหลังด้านล่างนะคะ ก็ใครที่มีอาการปวดหลังด้านล่างอยู่ก็ลองฝึกทำดูนะคะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่ากำลังมองหารายได้เสริมรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็ทัก inbox มาปรึกษาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ